WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์นนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของการลงทุนต่างประเทศกันสักหน่อยนะคะ ที่เราอาจจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงให้มากขึ้น ท่ามกลางความผันผวน ความไม่แน่นอน แล้วก็ความท้าทายในหลายมิตินะคะ ทั้งเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินที่ไม่ใช่แค่เข้มงวดมากขึ้น แต่ว่าจะเป็นการลดขนาดงบดุลก็คือทำ quantitative tightening เลยไม่ใช่แค่ส่วนของการขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงเท่านั้นที่ประกาศมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมนะคะ นอกจากนี้เองก็มีเรื่องของเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันรัสเซียยูเครนนะคะ ที่รัสเซียส่งกำลังทหารเข้าไปบุกพื้นที่ยูเครนไม่ใช่แค่ภูมิภาคดอนบัสเท่านั้น แต่ว่าเข้ามายังเมืองสำคัญอย่างเมืองหลวงอย่างกรุงเคียฟนะคะ แล้วก็อีกหลายพื้นที่ด้วยเช่นกัน และดูเหมือนสถานการณ์จะยืดเยื้อและยังไม่จบในเร็ววันด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะคะส่งผลต่อแรงกดดันการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่เพิ่งเปิดศักราชใหม่มา 2 เดือนเองนะคะ แต่ว่าโอ้โหปัจจัยเยอะเหลือเกินจริงๆ ทีนี้คำถามก็คือเราจะเลิกลงทุนเลยดีไหม เราควรจะแบบ risk off mode เลยหรือเปล่านะคะนี้จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่ในมุมของใครที่ลงทุนระยะยาวนะคะ บางครั้งวิกฤตก็อาจจะกลายเป็นโอกาสในการหาของดีราคาถูกก็ได้เช่นกัน แต่ก็ต้องรับกับความผันผวนระยะสั้นให้ได้นะคะ เพราะถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะนะคะกับการลงทุนท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงเช่นนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนค่ะ ซึ่งเชื่อว่าพอร์ตการลงทุนของใครหลายคนทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่สินทรัพย์ในบ้านเราอย่างเดียวนะคะ ก็คือไม่ได้มีแค่หุ้นไทยอสังหาริมทรัพย์หรือว่าทองคำเท่านั้น แต่มีสินทรัพย์ต่างประเทศมากขึ้นแล้วหลังจากในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเราเห็นโอกาสการเติบโต แต่พอเจอความผันผวนเจอวิกฤตนะคะ หลายคนก็กุมขมับตั้งคำถามว่าเอ๊ะที่เราตัดสินใจไปถูกหรือผิดอย่างไรกันแน่ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญกว่านะคะ คือการบริหารความเสี่ยงค่ะ เพราะถ้าตลาดเป็น bull market เป็นตลาดขาขึ้นเนี่ยรับรองว่าทุกคน enjoy นะคะพูดง่ายคือซื้อตัวไหน ซื้อกองไหน ซื้อหุ้นไหน ETF ไหนยังไงก็ได้กำไร แต่พอตลาดขาลงเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะประหลาดใจว่าทำไมไม่เหมือนเดิมนะคะ โดยเฉพาะใครที่เพิ่งเข้ามาในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ ที่ enjoy กับผลตอบแทน 2 digit มาอย่างต่อเนื่อง แต่พอเจอความผันผวนปรับตัวลดลงไป 2 digit เหมือนกัน คืออาจจะขึ้น 10 ลง 20 ขึ้น 10 ลง 30 อย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะปาดเหงื่อได้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาเรียนรู้ตัวเองที่แท้จริง ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าวันนี้จะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากกันบ้าง 4 เคล็ดลับนะคะที่เราต้องรู้ก่อนลงทุนกองทุนรวมต่างประเทศนะคะ ข้อแรกเลยคือประเมินความต้องการของตัวเองก่อนนะคะว่า 1. เรามีระยะเวลาในการลงทุนเท่าไหร่ 1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี หรือ 1 เดือน 2 เดือน 2 คือคาดหวังผลตอบแทนระดับไหน 3 คือรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า high risk high expected return อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเราประเมิน 3 ข้อนี้ได้นะคะ เราก็พอจะจับทิศทางในการลงทุน แล้วก็รู้ว่าเราควรใส่เงินไปยังสินทรัพย์ประเภทไหน ตลาดไหน ด้วยโอกาสและความเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นสมมติเราบอกว่าเราอยากลงทุนเพื่อเกษียณซึ่งหลายคนเป็นแบบนั้นนะคะ ลงทุนเพื่อเป้าหมายเกษียณระยะยาว 20-30 ปีข้างหน้าเลยนะคะ เรารู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรามีเวลา เรารับความเสี่ยงได้สูงเพราะว่าพอร์ตเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะ เราต้องลงทุนเพื่อชนะเงินเฟ้อ แล้วก็มีเวลามากพอที่ให้ตลาดแล้วก็เงินของเราทำงานนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะรับความผันผวนในระยะสั้นเพื่อหวังผลตอบแทนระยะยาวได้พอถึงเวลาจริงค่ะ รับความเสี่ยงได้สูงลงทุนได้ระยะยาวความผันผวนระยะสั้นไม่เป็นไร แต่พอตลาดนะคะปรับตัวลงไป 1% 2% 5% 10% บอกไม่ไหว เพราะว่าเราเองเนี่ยไม่อยากเห็นตัวแดงนะคะ ไม่สามารถเห็นเงินต้นขาดทุนได้อย่างเงี้ยเป็นต้น ลงทุนระยะยาว 10 ปี 20 ปี แต่พอลงทุนไป 1 เดือน 2 เดือนแล้วติดตัวแดงก็ไม่อยากลงทุนแล้ว อยากจะถอนเงินออกมาแล้ว กลัวจะลงไปมากกว่านี้นะคะ ถ้าแบบนี้แปลว่าเราลืมไปแล้วว่าเป้าหมายจริงๆของเราเนี่ยลงทุนเพื่ออะไรกันแน่ เพราะว่าถ้าเป้าหมายชัดว่าลงทุนระยะยาวจริงความผันผวนระดับนี้เป็นเรื่องค่อนข้างปกติ แถมบางครั้งวิกฤตกลายเป็นโอกาสด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือโฟกัสกับเป้าหมายและความต้องการของตนเองตั้งแต่แรกที่ลงทุนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าเราเนี่ยแบ่งพอร์ตลงทุนชัดเจนว่าสำหรับกองนี้ใช้สำหรับพอร์ตเกษียณลงทุนระยะยาว รับความเสี่ยงได้สูงนะคะ ปรับตัวลงมากหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าระยะยาวน่าจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดี กับพอร์ตนี้นะคะรับความเสี่ยงได้ต่ำลงทุนระยะสั้นต้องมีวินัยในการลงทุนต้อง cut loss นะคะหรือว่าเป็นแบบการลงทุนเทคนิคอย่างเงี้ยมีวินัย cut loss แล้วก็ทำกำไรตามกรอบที่กำหนดไว้ในสมการถ้าเป็นแบบนั้นจริงเราก็ควรจะล้อไปตามกับเป้าหมายการลงทุนของเราเห็นไหมคะว่าไม่ว่าคุณจะเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวคุณจะลงทุนแบบ DCA คุณจะลงทุนแบบ Trading นะคะหรือว่าเป็น VI หรือเก็งกำไรเนี่ยยังไงถ้าเรายึดมั่นในเป้าหมายและหลักการที่ถูกต้องแล้วเราก็สามารถอยู่กับตลาดได้ไม่ว่าช่วงเวลาใดนะคะแต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่เป็นเพียงแค่เป้าหมายที่สำคัญค่ะสิ่งที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันในโลกของการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศก็คือสินทรัพย์ที่เราเข้าไปลงทุนค่ะเพราะถ้าเราลงทุนรวมกองทุนรวมต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำตราสารหนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ย แล้วถ้าเราไปศึกษาจริงๆนะคะว่าเงินที่เราใส่เข้าไปจะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือหลัก10ล้านเนี่ยนะคะเขานำเงินนี้ไปบริหารในนโยบายแบบไหนเช่นไปซื้อกองทุนที่ฟีดมาจากกองทุนต่างประเทศโดยตรง 100% 80% อัพก็ว่าไปแล้วก็ไปดูกองทุนหลักเลยนะคะว่าเขาไปซื้อหุ้นอะไรนะคะวิธีการบริหารพอร์ตของเขาเป็นแบบไหนเป็นแบบ Active หรือว่าเป็นแบบ Passive ลงทุนตามดัชนีหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งถ้าเราเข้าใจสิ่งที่เราลงทุนเช่นสมมุติเราลงทุนglobal equity อย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็เป็นการลงทุนในหุ้นใหญ่ๆทั่วโลกเลยแล้วก็รู้เลยว่าเอ๊ะมันกระจายการลงทุนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะลงทุนในภาพตลาดแบบไหนยังไงเนี่ยคุณก็มี exposure ทั้งในหุ้นอเมริกาหุ้นยุโรปหุ้นเอเชียหุ้นจีนหรือ even มี emerging market เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยแต่ถ้าเราลงทุนเฉพาะสินทรัพย์เช่นเป็น thematic นะคะอย่างเช่นเราลงทุนในธีมของ Energy หรือว่าธีมพลังงานช่วงเวลานี้ราคาพลังงานโดดพุ่งขึ้นไปเลยนะคะสำหรับราคาน้ำมันดิบเราก็จะได้อานิสงส์จริงๆจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะในรัสเซียและยูเครนแต่ถามว่าเหตุการณ์นี้จะยิงยาวหรือเปล่าและ supply น้ำมันเนี่ยจะลดลงจนกระทั่งส่งผลให้ราคาน้ำมันดีดขึ้นไปได้อีกไกลแค่ไหนหรือเราสามารถลงทุนยาวๆกับกองทุนนี้ได้หรือไม่อย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าเราเข้าใจสินทรัพย์เข้าใจภาพเข้าใจโอกาสและความเสี่ยงของสิ่งที่เราเข้าไปลงทุนนะคะเราก็จะรู้นะคะว่าช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาที่ดีในการที่จะเข้าลงทุนช่วงเวลาไหนควรขายทำกำไรหรือสินทรัพย์ประเภทไหนควรจะถือยาวๆเพื่อให้เติบโตไปกับโอกาสในอนาคตเป็นต้นแต่ถ้าเราไม่รู้เลยว่าเราลงทุนเอาเงินไปใส่ในอะไรเนี่ยรับรองว่ามันก็จะทำให้เราเขวได้เช่นกันนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะหลังจากรู้แล้วว่าความต้องการของเราเป้าหมายการลงทุนของเราคืออะไรนะคะแล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายนั้นศึกษาสินทรัพย์และว่านำเงินไปเพื่อให้สินทรัพย์เติบโตในรูปแบบไหนเราควรจะต้องทำสิ่งนี้ด้วยคือตรวจสอบการลงทุนค่ะเพราะโดยปกติแล้วนะคะสิ่งที่ทาง Fund Manager นะคะผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาใช้ในการดำเนินนโยบายเพื่อบริหารเงินให้กับเราก็จะมีการระบุนโยบายหลักของการลงทุนไว้อยู่แล้วนะคะว่าลงทุนในสินทรัพย์อะไรสัดส่วนเท่าไหร่และสไตล์การบริหารเป็นแบบไหนนะคะรวมถึงเป็นการลงทุนซื้อหลักทรัพย์โดยตรงหรือไปซื้ออนุพันธ์ที่จ่ายผลตอบแทนอ้างอิงกับตัวดัชนีราคาหลักทรัพย์เขาเรียกว่าเป็น structure note เนี่ยนะคะเพราะว่าจริงๆความเสี่ยงของการไปซื้อหลักทรัพย์โดยตรงกับไปซื้อ structure note เนี่ยมันต่างกันเนาะโดยการลงทุนใน structure note เนี่ยนะคะจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่า เป็นความเสี่ยงของการผิดนัดชำระหนี้ของผู้ออกตราสารหรือว่าเป็น credit risk ขึ้นมาด้วย เราก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะแล้วใครเป็นคนออก structure note นี้ มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนนะคะ หรือว่ามีโอกาส default หรือผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่าเป็นต้น ดังนั้นอย่าดูแค่ว่าลงทุนล้อไปกับโอกาสของอะไร แต่เข้าไปดูไส้ในด้วยว่าเขาเอาเงินของเราไปซื้ออะไรไปซื้อหุ้นหรือว่าไปซื้อตัว structure note กันแน่นะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ลองถามผู้จัดการกองทุนที่ดูแลกองทุนนั้นๆ เพื่อให้เราเนี่ยพอเห็นมิติที่กว้างขึ้นของความซับซ้อนในโลกการลงทุนด้วยนะคะ ส่วนที่ 4 ค่ะ ลงทุนต่างประเทศไม่รู้ข้อนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือการบริหารความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ คือแต่ละบลจ.เขาจะมีนโยบายต่างกันนะคะ บลจ.บางแห่งก็จะบอกว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเต็มจำนวน คือเขาไม่สนเลยว่าค่าเงินจะขึ้นจะลงเขา hedge ไว้ 100% หรือ 90% ขึ้นไป เพื่อที่คุณจะได้รับ โอกาสและความเสี่ยงกับสิ่งที่ลงทุนไปเต็มๆ ไม่ต้องมานั่งมอนิเตอร์เรื่องของความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งอาจจะกลายเป็นโอกาสและความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ แต่บางแห่งก็คิดต่างกันบอกว่าไม่นี่ ถ้าเราเห็นว่าโอกาสทำกำไรมันมีได้2ทาง คือทั้งจากสินทรัพย์ที่เข้าไปลงทุน แล้วก็จากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นขาใดขาหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถหาโอกาสนั้นกลับเข้ามาให้กับผู้ลงทุนได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องดูสไตล์นะคะของทางบลจ.ของ Fund Manager ของกองทุนนั้นว่ามัน match กับเราหรือเปล่า คือถ้าเราอยากจะ take risk เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนก็ต้องไปเลือกนะคะสำหรับกองทุนรวมหรือบลจ.ที่เขา open ไว้สำหรับตัว hedge หรือว่าการป้องกันความเสี่ยงว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจ 100% แหละ เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูตาม timing ตลาดนะคะ ดูตามจังหวะโอกาสที่เขาจะสามารถทำกำไรค่าเงินควบคู่ไปกับสร้างผลตอบแทนจากสินทรัพย์ที่เข้าไปลงทุนได้ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราบอกว่าเราอยากได้การลงทุนในสินทรัพย์เต็มๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่ากำไรสินทรัพย์แต่ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนสุดท้ายออฟเซ็ตกันเป็นศูนย์หรือสินทรัพย์เนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรแต่มาลุ้นกำไรอัตราแลกเปลี่ยนเอา ถ้าเราไม่ชอบแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องตัดไปด้วยการเลือกบลจ.หรือกองทุนรวมที่เขาป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเกือบเต็มหรือว่าเต็มจำนวนไปเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ควรพิจารณา 4 ข้อนี้ร่วมกันนะคะสำหรับใครที่ลงทุนในกองทุนต่างประเทศ 1 คือเป้าหมายหรือความต้องการของเราให้ชัด แล้วก็จริงใจกับตัวเองด้วยนะคะ อย่าไปบอกว่ารับความเสี่ยงได้สูงทั้งที่จริงๆแล้วพอพอร์ตตัวแดงนิดเดียวนอนไม่หลับเลยอย่างเงี้ยแปลว่าเรารับไม่ได้จริงนะคะ 2 คือศึกษาสิ่งที่เราเข้าไปลงทุนนะคะว่าเป็นอะไร เราลงทุนในสินทรัพย์ไหนตลาดไหนธุรกิจไหนไปต่อได้จริงไหมนะคะอย่าฝากความหวัง 100% ไว้กับผู้จัดการกองทุนสักขนาดนั้นนะคะแม้เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วแต่ว่าเงินของเราเนาะก็ดูให้เข้าใจด้วยจะได้พอเห็นภาพใหญ่ของพอร์ตโฟลิโอโดยรวมนะคะ3คือตรวจสอบการลงทุนหน่อยนะคะว่าลงทุนในอะไร ลงทุนในหลักทรัพย์ตรงๆ หรือว่าเป็น structure note ที่อาจจะมีความเสี่ยงเรื่อง credit risk เข้ามาด้วย และสุดท้ายก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ชอบแบบ hedge หรือไม่ hedge ก็เลือกแบบสไตล์ตัวเองนะคะ จะได้สบายใจเนาะว่าเราเป็นคนตัดสินใจจากเงินของเราที่เข้าไปลงทุนจริงๆนะคะนำมาฝากกันค่ะสำหรับใครที่ลงทุนในต่างประเทศส่วนใครที่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าพอร์ตติดลบหนักทำยังไงดีนะคะเฟิร์นอยากให้ลองทำ portfolio 100%ในภาพรวมดู ว่าเรามีสินทรัพย์ ประเภทไหนกี่เปอร์เซ็นต์ และพอเจ็บหนักเนี่ยสมมติเราไปมองไปโฟกัสสมมติหุ้นจีนอย่างเงี้ยหุ้นจีนติดลบไป 30% เราคิดว่าเราพอร์ตติดลบ 30% แต่จริงๆเรามีหุ้นจีนแค่ 10% ของพอร์ต ดังนั้นการติดลบ 30% ของหุ้นจีนมันไม่ได้ส่งผลให้พอร์ตเราติดลบ 30% นะคะ มันเท่ากับว่าใน 10% เนี้ยหายไป 30 ก็แปลว่าจาก 10% นั้นก็จะเหลือ 7% ถูกไหมทีนี้ portfolio ถ้าสมมติทุกอย่างมันเหมือนเดิม 100% พอร์ตเราจะติดลบไปแค่ 3% เท่านั้น เราจะได้ไม่ต้องไป take it serious มากกับกองทุนใดกองทุนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำ portfolio ในภาพรวมเอาไว้ แล้วเราไปโฟกัสเป็นกองกองรับรองว่าเราเนี่ยเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเราไม่เห็นภาพใหญ่นะคะ มัวแต่ไปโฟกัสภาพเล็กๆ ซึ่งตัวแดงมันเห็นง่ายกว่าตัวเขียวด้วยอยู่แล้วนะคะ ลองดูค่ะใช้เวลาที่พอมีนะคะ ในการ manage จะได้รู้ว่าเอ๊ะเราเทน้ำหนักกับเงินของเราไปในพอร์ตไหนกองไหนมากเกินไปหรือเปล่าเฟิร์นเคยสอนหนังสือเหมือนกันนะคะ เป็นแบบ private group ให้กับองค์กรหนึ่งเนี่ยนะคะ จัดพอร์ตเนี่ยนะคะ เห็นเลยว่าคนที่มีกองทุนรวมเยอะๆเนี่ยเยอะมากนะคะ บางคนเนี่ยมีเกือบเกือบ200 กองทุนน่ะ คือเฟิร์นก็เห็นแล้วก็อึ้งเขาก็บอกเขาก็อึ้งเหมือนกัน เพราะเขาไม่เคยทำแบบนี้นะคะ แต่พอได้เห็นปุ๊บเขาเลยบอกว่าเออเดี๋ยวเขาต้องปรับพฤติกรรมใหม่แหละ เพราะว่ามันสเปะสปะแล้วทำให้เขาเนี่ยไม่โฟกัสเลย เพราะว่าพอไปเห็นกองนี้ที่ติดลบหนักแต่จริงๆลงทุนไปแค่ 1,000 บาท กับอีกกองหนึ่งที่บวกนิดเดียว แต่ไซส์ของกองค่อนข้างใหญ่จริงๆพอร์ตโดยรวมของเขาดีด้วยซ้ำแต่เขาไปโฟกัสส่วนที่เป็นตัวแดงก็เลยทำให้ไม่ happy ในการลงทุนนะคะ ลองปรับใช้ดูหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋า หลักคิดในการใช้แรงทำเงิน และให้เงินทำงาน สวัสดีค่ะ เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring